แม่ลูกพาชิมนะคะ จะมาที่ร้านอินดัส อาหารอินเดียที่เลิศหรูและอร่อยสุดๆ ไปดูข้างในกันค่ะ
ข้าวหมกแพะ
สั่งไปคือข้าวหมกแพะก่อน
อันนี้ข้าวหมกแพะครับ
ข้าวหมกแพะ
ครับ
และสำหรับอันนี้คือแกงกุ้ง อ่ะ เปิดเลยจ้า ข้าวหมกแพะ
อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
กระเจี๊ยบทอด แต่เป็นอินดี้ไพรครับ
กระเจี๊ยบทอด
กระเจี๊ยบทอด เออ อันนี้คือกระเจี๊ยบทอดนะคะ เป็นออเดิร์ฟ ตอนนี้ออเดิร์ฟมาก่อน อันนี้ของทานเล่นของที่นี่นะคะ กระเจี๊ยบทอด รสชาติออกเค็มๆ มันๆ เฮ้ย ข้าวหมกแพะ คุณดูข้าวหมกแพะ ข้าวหมกแพะ ข้าวหมกแพะนะคะ ตักเลย ตักเลย ข้าวหมกแพะ นี่นะคะ ข้าวหมกแพะจะเป็นยังไง
ผสมเลย
นี่เห็นไหม มีทั้งข้าวด้วย มีทั้งข้าวหมกแพะด้วย มันนุ่มนวล มันนุ่มนวลมากๆ แล้วมันคลุกเคล้ากันได้ดีมาก หอมกลิ่นเครื่องเทศ ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะ มันอร่อยจริงๆ ค่ะ โอ้ อันนี้คืออะไรคะพี่
อันนี้เรียกปานิปุรีครับ
ปานิปุรี ข้างในใส่อะไรคะ
ข้างในมีมันฝรั่งกับถั่ว แล้วก็เป็นเครื่องเทศของอินเดีย เป็นพริก แล้วก็มีซอสมะขามอ่ะ แล้วก็ข้างบน ใช่ครับผม
ซอสมะขามด้วย
ซอสมะขาม
อันนี้ อ๋อ แล้วอันนี้
นี่ข้างบนมีซอสมะขาม
อ๋อ ข้างในมีซอสมะขามอยู่ในนี้
ตอนที่กินก็ใส่น้ำอันนี้ครับ โรยน้ำ
อ๋อ เหรอคะ
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวต้องลองใส่ดูนะ อันนี้น้ำอะไรคะเนี่ย
น้ำเป็นทำจากเป็น lemon juice แล้วก็มีสะระแหน่ ก็มีรวมแบบทุกอย่างแบบ
เพื่อสุขภาพด้วย
ครับผม
มันเป็นอาหารทานเล่นหรือว่าอาหารหลักของที่นี่ครับ
ก็เป็นอาหารแบบที่สตรีทฟู้ดแบบที่มีกินเล่นๆ อ่ะ
อ๋อ
ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ ต้องบอกว่าครบทุกรส เปรี้ยว หวาน เค็ม เรียกว่ารสแบบเข้ากันได้ดีมาก อร่อยจริง อร่อยจริงค่ะ ใครมานะ เมนูนี้พลาดไม่ได้ อันนี้คือชีสนาน พี่เป็นคนที่ชอบชีสมาก เดี๋ยวจะมาดูซิว่าอร่อยไหม อื้อหือ มันเป็นนานที่ใส่ชีสมาแบบ อื้อหือ รสชาติต้องบอกว่า มันนุ่ม นุ่มมาก แล้วก็หอมด้วย อย่างเงี้ย รับรองว่าคนเดียวหมดถาด Chicken มาลายกะบับ Chicken นะ ต้องใส่อันนี้หน่อยไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มอันนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวลองราดไปเลยนี่มา เดี๋ยวดูซิว่าจะอร่อยขนาดไหน อ่ะ
บีบเลมอนหน่อยไหม
ต้องใส่เลมอนไหมคะไม่ต้อง ทำจาก chicken มาอะไรกันบ้าง เนื้อนุ่มมาก รสชาติออกมีทั้งเค็ม มีทั้ง ออก นัว
อันนี้คือใส่ชีสครีม
ใส่ชีสเหรอคะ
เม็ดมะม่วงมะพร้าว ครับผม
ไม่น่าเลยว่าเอ๊ะได้กลิ่นมันเหมือนแบบถั่วอ๋อเม็ดมะม่วงหิมพานต์อยู่ในนี้ด้วย
ครับผม
<coughs>
แล้วก็ชีสกับครีมแล้วก็ พริกไทยดำ
กินแล้วเนี่ย
อร่อยจริงๆ